นี่คือ U-Review เปิดมุมมองใหม่เลือกมหาวิทยาลัยด้วยข้อมูล รายการที่พาคุณผู้ชมน้องๆ และท่านผู้ปกครอง ไปเจาะลึกคณะสาขามหาวิทยาลัย เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจศึกษาต่อครับ ก่อนที่จะพาน้องๆไปรีวิวคณะบัญชีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ตอนนี้ผมอยู่ที่ลานเด็กหอครับ ลานกิจกรรมนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวพาไปดูครับ นี่เป็นอีกจุดหนึ่งของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับ เป็นลานกีฬาและลานกิจกรรมให้กับน้องๆ ผมขอตัวนะครับไปรีวิวคณะบัญชีต่ออีกแป๊บหนึ่งครับ อีกสักครู่กลับมาเจอกันตรงนี้ครับ น้องๆครับ ตอนนี้ผมอยู่กับท่านคณบดีนะครับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวรบกวนอาจารย์แนะนำตัวให้น้องๆรู้จักนิดนึงครับอาจารย์ครับ
ครับผมอาจารย์สกล ตันจรประกรณ์เป็นคณบดีคณะบัญชีมาปีนี้เป็นปีที่สี่
ครับ
ในอดีตผมก็เป็นรองอธิการบดีฝ่ายบริหารของมหาวิทยาลัย
ครับ
แต่ก่อนหน้านั้นผมเป็นคณบดีคณะบริหารธุรกิจที่นิด้า
อ๋อ ครับอาจารย์
แล้วผมก็เป็นศิษย์เก่าของที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรุ่นสอง้
โอ ครับ อย่าบอกอาจารย์จบบัญชีด้วยนะฮะ
ผมจบเศรษฐศาสตร์
อ๋อ ครับ
ตอนสมัยผมเรียนที่หอการค้าไทยเนี่ย
ครับอาจารย์
เป็นที่แห่งแรกที่มีการเรียนการสอนทาง วิชาการทางด้านการธนาคาร
ครับอาจารย์อืม
นะและการเงิน ถ้าพูดถึงเรื่องงานก่อนนะ
ครับเรื่องงานครับ
เรื่องงานเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงว่างานทางด้านบัญชีจะเต็ม
ครับ
จะขาดอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ ในเวลาเดียวกันเนี่ยเราก็ผลิตนักบัญชีไปเนี่ยบางคนไปทำงานแล้วก็ มักจะเปลี่ยนอาชีพนะ เพราะว่า ไม่ใช่ว่าอาชีพนี้ไม่สนุกนะครับสนุกแต่ถูกท้าทายโดยทางภาคอุตสาหกรรมซื้อตัวไปก็ค่อนข้างจะเยอะ
ครับ ครับอืม
นะครับ
ครับ
ผม ปกติแล้วเนี่ยงานที่นักศึกษาบัญชีจะมองก็คืองานทางด้านสอบบัญชีหรือตรวจสอบภายในนะครับ
ครับ
ทุกทุกหลายๆคนก็อยากจะเป็น
ส่วนนี้อยู่ใช่ไหมฮะส่วนนี้อยู่ครับ
ส่วนนี้อยู่
ครับ
แต่หลายๆคนถ้าไปทำงานแล้วเนี่ยนะครับ ก็ บางคนเก่งมากๆเนี่ยบริษัทจะซื้อตัวไปไปทำงานบัญชีทางด้านภาคธุรกิจ
อืมครับอาจารย์
บางคนก็ ไม่ชอบงานที่มัน ต้องทำงานอย่างเร่งด่วนอยู่ตลอดเวลา
ครับก็คือมาตรวจสอบเร่งด่วนนะอาจารย์นะปิดงบปิดงบนี่ฮะอาจารย์อืม
ครับ ครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่ยังเข้าใจว่างานทางบัญชีก็คือสอบบัญชีหรือตรวจสอบภายในแต่ความจริงแล้วเนี่ยมันมีหลาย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 ด้านในองค์กรธุรกิจ
อ๋อ ครับ
นะครับ ส่วนหนึ่งก็คือ ทางด้านสารสนเทศทางบัญชี
ครับ
ทางสาขานี้นะครับจะ ผู้ที่เข้าศึกษาจะพื้นฐานทางด้านต้องชอบทางด้านเทคโนโลยี
ครับ
นะพื้นฐานทางด้านคอมพิวเตอร์นี่เป็นเรื่องสำคัญ
ครับอาจารย์
นะแต่พอเราจบออกไปแล้วเนี่ยถ้าจบบัญชีทางสารสนเทศเนี่ยเรื่องการหางานไม่ต้องห่วง
ครับ
ก็ มีคนพร้อมที่จะจ้างอยู่ตลอดเวลา
ครับสรุปก็คือว่าอาจารย์ที่กำลังพูดก็คือว่าตัวของบัญชีเนี่ยงานนี่ไม่ใช่เฉพาะแค่เห็นภาพคือเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีนี่ที่ที่พอรู้จักกันนะอาจารย์นอกจากด้านนี้แล้วยังมีเรื่องของ ไอ ที เอาง่ายๆคือ ไอ ที ด้านบัญชีใช่ไหมฮะ ไอ ที บวกบัญชีกับอันที่สามคือบัญชีองค์บริษัท
ครับ บัญชีความจริงเนี่ยเป็นเป็นสิ่งสำคัญด้วยด้วยซ้ำไป
ครับ
คือบัญชีสำหรับองค์กรธุรกิจ
ครับ
หรือไม่ก็แม้ว่าองค์กรรัฐบาลนะครับ ซึ่ง กลุ่มนี้ความจริง มีความต้องการนักบัญชี เป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับ
ก็ของที่คณะเองก็จัดการเรียนการสอน ที่ให้ความสำคัญของกลุ่มธุรกิจด้วยนะครับ
ครับอาจารย์
แต่ ขอชี้แจงนิดหนึ่งว่า ถ้าจบบัญชีบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยแล้วเนี่ยทุกคน มีคุณสมบัติพร้อมที่จะสอบ ซี พี เอ นะครับหรือสอบผู้สอบบัญชีได้นะครับเพราะว่าหลักสูตรเราครอบคลุมทุกอย่างหมด
ครับอาจารย์ ครับ
นะครับ แต่ สิ่งหนึ่งที่อยากจะ ให้ ผู้ที่สนใจทางวิชาชีพบัญชีเนี่ยมองต่อไปว่าถ้าเราอยู่ในภาคธุรกิจแล้วเนี่ยแล้วเนี่ยเราสนใจทางด้านบัญชีการเงินหรือสนใจทางด้านบัญชีต้นทุนหรือการบัญชีการจัดการนะครับหรือบัญชีทางด้านภาษี
อืมครับ ครับอาจารย์
นะ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ย สำหรับส่วนตัวแล้วผมชอบกลุ่มต้นทุนกับการจัดการ มากกว่าการเงินนะครับแต่ทุกทุกส่วนนี้ก็สำคัญทั้งนั้น
อืม ครับอาจารย์ถ้าพูดถึงจุดเด่น
นะครับ
จุดเด่นของบัญชีที่มหาลัยหอการค้าไทยเนี่ย ต้องพูดถึงจุดตรงไหนฮะอาจารย์
สำหรับนักศึกษาที่จบจากโปรแกรมนี้ไปเดี๋ยวผมได้ feedback มาบ่อยมากเลยว่านักศึกษาของเราเนี่ยความรู้ทางด้านบัญชีเนี่ยแน่นมาก
ครับอาจารย์
นะครับแล้วก็ ในเวลาเดียวกันเวลาทำงานเนี่ยทุกคนสู้งาน
ครับ
นะฮะ
อาจารย์ ผมอะไปมีโอกาสไปเจอน้องๆมาบ่อยหลายคนบอกอยากเรียนบัญชีแต่แบบ คณิตศาสตร์หรือเลขไม่เก่งมากนี่ยังไงบ้างฮะอาจารย์
คือ ความจริงเป็นความ เข้าใจไม่ถูกต้อง ทางบัญชีเองเนี่ยการใช้คำนวณเนี่ยน้อยมากนะครับใช้แค่บวกลบคูณหาร ถอด square root ก็ยังไม่ค่อยได้ใช้เลยยกกำลังสองก็ไม่เคยได้ใช้
อืมครับ
น้อยมากนะครับเพียงแต่ว่าถ้าศึกษาเข้ามาแล้วเนี่ย ตัวตรรกะต้องต้องดีหน่อย
ครับ
นะคือถ้าคิดเป็นเหตุเป็นผลดีเนี่ยผมว่าเรียนบัญชีได้แต่สิ่งหนึ่งที่ต้อง ปฏิบัติตัวเองก็คือต้องมีวินัย มีการ เตรียมตัวก่อนเข้าเรียนแล้วเข้าเรียนทุกครั้งเพราะความรู้ทางบัญชีเนี่ยมันจะแตกต่างจากความรู้ทางสาขาอื่น คุณจะต้องเรียนพื้นฐานแล้วสะสมต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆนะ
ครับ
ซึ่งมันจะวิชามันจะต่อเนื่องกัน
ครับอาจารย์
ถึงทางเวลาเรียนบัญชีเนี่ยคุณจะต้องเรียนบัญชีหนึ่งเรียนบัญชีกลางบัญชีเราถึงไปเรียนตัวบัญชี สมัยก่อนเรียกบัญชีพิสดารหรือ Advanced Accounting
ครับ ครับ
เรียนข้ามกันไม่ได้นะ ซึ่งมันจะแตกต่างจากวิชาสาขาอื่นๆ
ครับ
แต่โดยเฉพาะทางด้านธุรกิจเนี่ยบางบางวิชาเนี่ยมันแยกกันเป็นชัดเจนแต่ทางด้านบัญชีเนี่ย แม้กระทั่งบัญชีสำหรับภาคธุรกิจเนี่ยบัญชีการเงินบัญชีบริหารเนี่ยมันจะต้องเรียนต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆมันก็ทำให้
อืมครับอาจารย์
ถ้าเด็กมีวินัยเนี่ยเรียนไม่ยาก
ครับมาถึงตรงนี้นี่ท่านคณะยืนยันเนาะ
ผมยืนยันครับ
ว่ายืนยันว่าตอนนี้นี่ถ้าเกิดน้องๆสนใจ
ครับ
นะครับอยากจะเรียนบัญชีคณิตศาสตร์เนี่ยเอาว่าระดับ
บวก
พอได้
ลบคูณหารได้ไม่ต้องห่วงนะครับ
ครับ อ๋อมีใจใจรักมาตรงนี้นี่โอกาสที่จะเรียนจบไปทำงานมีมีแน่นอน
ครับ เพราะจะใช้เทียบกับทางวิชาการเงิน
ครับ
นะครับซึ่งอยู่ในคณะบริหารธุรกิจเนี่ย เราใช้ การคำนวณน้อยกว่าเยอะนะครับ
อ่าครับอาจารย์อาจารย์
ก็ สบายใจได้ถ้าจะจะมามาเรียนทางบัญชีเนี่ยขอให้บวกลบคูณหารเก่งๆก็พอแล้ว
ครับอาจารย์ตอนนี้น้องๆและท่านผู้ปกครองดูอยู่ช่วงสุดท้ายอยากให้อาจารย์ทิ้งท้ายถึงน้องๆและท่านผู้ปกครองที่อยากจะส่งลูกมาเรียนด้านบัญชีบ้างครับอาจารย์
นะ ครับผม ที่ที่ผ่านมาเนี่ย หลายหลายปีแล้วเนี่ย คณะบัญชีนี่จบไปแล้วเนี่ยรับรองมีงานแน่
ครับ
นะครับขออย่างเดียวคือไม่เลือกงาน
ครับ
นะแล้วก็ จุดเด่นของเราคือเรานักศึกษาปีที่สี่เนี่ยเราจะส่งไป ร่วมกับทางบริษัท ทั้งเทอมเลยนะครับ
ครับ
เราเรียกโครงการสหกิจศึกษานะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่นักศึกษาเราที่ไปสหกิจศึกษาเนี่ยบริษัทจะจ้างต่อ
อ๋อครับคือจบไปสหกิจอยู่กับเขาสักสามสี่เดือนปุ๊บเขาเอาต่อเลย
ครับ สี่เดือนครับอยู่ทั้งเทอมเลยนะครับสหกิจศึกษาของเราเนี่ยทางบริษัทก็ต้องรับผิดชอบเรื่องการประเมินผลทางคณะซึ่งเราจะมีอาจารย์เนี่ยติดตามไปแล้วประเมินผล
สี่เดือนครับ ครับ
นะครับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยนักศึกษาจะต้องทำรายงานกลับมา
อืม
ถึงจะได้เกรดผ่านได้แล้วตรงนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับนักศึกษามากถ้าไปสหกิจเนี่ยบริษัท ส่วนใหญ่แล้วจะขอจ้างต่อเลย เพียงแต่ว่านักศึกษาบางคนอยากไปเรียนปริญญาโทก่อนก็เลยไม่ได้ทำต่อ
ครับ อืม
แต่ โดยเฉพาะทาง Big Four เนี่ยถ้าผมส่งไปแล้วนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับ Big Four นะ ก็
ครับ
ก็ อยากจะฝากทางคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ครับ
ก็ฝาก น้องๆผมเรียกน้องๆเพราะว่าผม
น้อง
ผมเป็นรุ่นพี่ที่หอการค้าไทย
ๆครับ <laughs> ครับอาจารย์
นะครับ ขอให้ตั้งใจเรียน มีวินัย แล้วก็ขยันหมั่นเพียร
ครับ
จบบัญชีไม่ยากนะครับ
ครับ โอ้ วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับไว้มีโอกาสพูดคุยอีกทีครับอาจารย์ครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ขอบพระ ครับขอบพระคุณครับ
อ๋อสาเหตุที่เลือกเรียนคณะบัญชีนะคะเพราะหนึ่งเลยคือมองไม่มองถึงอนาคตระยะยาวค่ะว่าถ้าเราเรียนบัญชีนะเราจะต้องหางานได้แน่นอนค่ะเพราะว่าถ้ามองหนึ่งบริษัทนะคะถ้าเกิดเลิกกิจการไปปาคิดว่าคณะตำแหน่งบัญชีเนี่ยค่ะน่าจะเป็นตำแหน่งสุดท้ายที่เหมือนจะโดนไล่ออกเงี้ยค่ะก็เลยสนใจว่าเรียนบัญชีดีกว่า
สำหรับสิ่งที่หนูประทับใจของที่นี่นะคะก็คือจะมีการจัดโปรแกรมพิเศษขึ้นมาก็คือว่าจะเรียนเป็น bilingual ก็คือจะเรียนบัญชีเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็โปรแกรมนี้นะคะจะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมาสำหรับคนที่จะมาเข้าเรียนโปรแกรมนี้นะคะก็จะได้พัฒนาตนเองในด้านภาษาอังกฤษมากขึ้นรวมถึงนะคะแม้ว่าภาษาอังกฤษจะไม่แข็งแรงนะคะถ้าเข้ามาเรียนในโปรแกรมนี้ค่ะก็จะมีการช่วยกันระหว่างเพื่อนในห้องอะค่ะจะทำให้สามารถพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นด้วยค่ะ
โอเคครับหลังเรียนจบนะครับก็คือผมเนี่ยอยากจะเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีในบริษัทตรวจสอบบัญชีซึ่งเป็นบริษัทที่เป็น inter firm ครับแล้วสมมติพอได้เป็นผู้ตรวจสอบบัญชีในบริษัทที่เป็น inter firm แล้วใช่ไหมครับก็หลังจากนั้นสามปีเนี่ยจะใช้ระยะเวลาทั้งหมดสามปีในการเก็บชั่วโมงแล้วก็ไล่สอบแต่ละวิชาเพื่อที่จะเป็น ซี พี เอ ครับหรือว่า ผู้ตรวจสอบบัญชีรับอนุญาตครับเพราะว่า ซี พี เอ เนี่ยเป็นสายงานสูงสุดแล้วของพวกที่เรียนสาขาตรวจสอบครับแล้วก็พอได้เป็น ซี พี เอ แล้วใช่ไหมครับเราเนี่ยจะสามารถนำมาพัฒนาตำแหน่งในหน้าที่การงานที่บริษัทได้เพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
วิชาที่ผมประทับใจเหรอครับคือวิชา Accounting Simulation ครับ เพราะว่าวิชานี้ได้สอนให้เรารู้ flow งานที่แท้จริงอะครับได้มีการจำลองบริษัท ขึ้นมามีจำลองการทำเอกสารการทำให้เราได้เห็นเอกสารที่แท้จริงอะครับว่าในการทำงานเราต้องทำขั้นตอนไหนต่อขั้นตอนไหนครับเป็นการเชื่อมโยงอะครับ
ก็อนาคตก็คือมีเคยคุยคุยกับที่บ้านไว้ว่าอยากจะเปิดบริษัทแต่ว่าก็ยังแบบไม่ได้ไม่ได้คิดจริงจังอะค่ะแค่เหมือนคิดเล่นๆว่าเอออยากไม่อยากเป็นลูกจ้างเขาอะไรเงี้ยอยากจะเป็นเจ้าของบริษัทขึ้นเองแล้วก็เลยว่างั้นเรียนไปทางด้านบัญชีดีกว่าเพราะว่า ไอ้เรื่องการเงินเนี่ยค่ะมันคือมันสำคัญที่สุดเนาะของธุรกิจก็เลยว่าถ้าเรียนทางด้านบัญชีเนี่ยเราก็จะมีความรู้เกี่ยวกับด้านการเงินการบริหารเงินอะไรอย่างเงี้ยให้มันถูกต้องอะค่ะก็เลยเลือกที่จะเป็นคณะบัญชีค่ะ
ก็เออขอพูดถึงเลยนะครับ ชื่อทุนคือทุนรัตนมงคลครับ ซึ่งได้รับพระราชทานมาจากสมเด็จพระเทพครับ โครงการนี้คือโครงการที่นักศึกนักศึกษาจะสมัครตอนเข้าเข้าปีหนึ่งครับ ซึ่งนักศึกษาจะต้องสอบเข้าครับ และได้รับทุนซึ่งไม่ผูกมัดกับทางมหาวิทยาลัยครับ ไม่ต้องจ่ายตังค์และยังได้รับความอบอุ่นจากคณาจารย์และรุ่นพี่ทุนด้วยครับ แต่ถ้าน้องๆพลาดทุนนี้น้องๆก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ ยังมีโครงการ ยู ที ซี Smart ซึ่งถ้าน้องๆเข้าเรียนกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยแล้ว และตั้งใจเรียนจนได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ น้องๆก็สามารถได้รับค่าหน่วยกิตคืนเต็มจำนวนเช่นกันครับ
ก็ประทับใจอาจารย์ผู้สอนทุกๆท่านในคณะเลยค่ะ เพราะว่าอาจารย์เนี่ย ท่านให้คำปรึกษาในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิชาเรียนหรือว่าเรื่องในอนาคตในการทำงานก็ให้คำปรึกษาดีตลอดค่ะ แล้วก็จะคอยเล่าประสบการณ์ชีวิตในการทำงานในสายอาชีพการบัญชีให้ฟังตลอดค่ะ ก็จะได้รู้ว่าเนี่ยถ้าเราจบออกไปเราจะต้องเผชิญกับปัญหาอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือไปดูงานที่โรงแรมมาริออทที่พัทยาค่ะเป็นเอ่อกิจการเกี่ยวกับโรงแรมซึ่งก็ได้รู้บัญชีในด้านของโรงแรมบ้างค่ะเพราะส่วนใหญ่ที่เรียนการเรียนการสอนเนี่ยเขาจะมีแต่เอ่อยกตัวอย่างมาเป็นกิจการซื้อมาขายไปซะส่วนใหญ่ค่ะอันนี้เราก็จะได้รู้ว่าเอ่อรายได้จาก ที่โรงแรมเนี่ยมันรายได้หลักๆมีอะไรบ้างอย่างนี้ค่ะแล้วก็มีพวกรายด้านบริการอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเน้นมากกว่า
ในส่วนวิชาที่ผมชอบนะครับ ผมชอบวิชาบัญชีนิติเวชครับ เพราะว่าการเราเรียนที่เรียนเราเรียนบัญชีอย่างเดียวนะครับ เราต้องเรียนตรวจสอบด้วย ซึ่งการตรวจสอบอะครับต้องมีทฤษฎีเกี่ยวกับการทุจริตในแบบต่างๆ ซึ่งมันเยอะมาก ซึ่งวิชานี้ก็สอนให้ผมรู้ทฤษฎีไม่ว่าจะเป็น lapping ทฤษฎีเกี่ยวกับการทุจริตของผู้บริหารว่ามีการทุจริตส่วนไหนบ้างครับผม
สำหรับการไปสหกิจศึกษานะคะก็คือจะไปตอนปี สี่ ซึ่งลูกปลาได้มีโอกาสไปฝึกงานที่บริษัท เค พี เอ็ม จี ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งใน Big โฟร์ ก็คือเป็นบริษัทชั้นนำด้านการตรวจสอบบัญชีของโลกอะค่ะ ค่ะถึงตอนตอนนั้นที่ไปนะคะคือได้ทำงานจริง เราไปเราจะไปหนึ่งเทอมเต็มๆเลยค่ะก็คือสี่ สี่เดือน ซึ่งมหาลัยอื่นอย่างเงี้ยค่ะเขาจะไม่ไม่ได้มีตรงนี้เขาจะไปเขินตอนตอนซัมเมอร์อย่างเงี้ยค่ะไปช่วงซัมเมอร์ก็จะแบบช่วงระยะเวลาสั้นๆสั้นๆแต่สำหรับที่คณะบัญชีหอการค้าไทยอะค่ะก็คือไปหนึ่งเทอมได้ทำงานจริงเหมือนว่าเราเป็น staff คนหนึ่งของที่บริษัทเขาเลยค่ะ
น้องๆครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านอาจารย์ประจำสาขานะครับการบัญชีคณะบัญชีมหาลัยหอการค้าไทยอาจารย์แนะนำตัวนิดนึงครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ดรจตุวิทย์เขียวชอุ่มนะครับเป็นอาจารย์ประจำคณะบัญชีนะครับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ
ครับอาจารย์เรามาเจาะลึกกันนิดนึงตะกี้มีโอกาสได้พูดถึงกับท่านคณบดีไปแล้วนะครับในเรื่องของอนาคตโอกาสทางด้าน
ครับผม ครับ
การเรียนบัญชี มาถึงอาจารย์เนี่ยต้องมาลงรายละเอียดแล้วว่าเฮ้ยมาเรียนบัญชีที่หอการค้าไทยเนี่ย
ครับ ครับผม
มันมีจุดเจ๋งตรงไหนยังไงบ้างฮะอาจารย์
ครับก็จริงๆมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยเราก็ได้ชื่อว่าเป็นมหาลัยทางด้านการบัญชีที่คณะบัญชีของเราเนี่ยได้ได้ชื่อว่ามีศักยภาพสูงสามารถแข่งขันได้กับมหาวิทยาลัยของรัฐนะครับเด็กที่จบจากคณะบัญชีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้งานในบริษัทใหญ่ๆเยอะนะครับรวมถึงที่ตะกี้ท่านคณบดีเรียนไปคืออย่าง
ครับ
Big Four เนี่ยเราก็จะได้ค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับแสดงว่าต้องในนั้นต้องมีไม้เด็ดแล้วว่าต้องฝึกฝนอะไรยังไงบ้าง
ใช่ครับจริงๆในระหว่างเรียนเนี่ยเราก็คงเป็นหลักสูตรที่สภาสภาวิชาชีพการบัญชีรับรองนะครับเหมือนกับที่มหาวิทยาลัยอื่นแต่แต่สิ่งหนึ่งที่เรามีการเตรียมความพร้อมและเป็นความพร้อมของทางทางคณะบัญชีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยคือหนึ่งเลยเนี่ยนะครับเรามีวิชีเรามีการเตรียมตัวให้เด็กเราพร้อมที่จะไป ทำงานนะครับหรืออย่างเรามีวิชาเด็ดๆก็อย่างวิชา
ครับ
Auditing Simulation Games หรือเกมจำลองทางการสอบบัญชีกับ
ครับอืม
เอ่อ Accounting Simulation Game หรือเกมจำลองทางบัญชีนะครับ
อาจารย์พูดถึงเกมนี่โอ้โหผมว่าตื่นเต้นนะมันน่าสนุกนะ
อ่าดูแล้วจริงๆแล้วมันเป็นการเรียนการสอนรูปแบบใหม่เราจะไม่มีการสอนอย่างเดียวละเราจะมีการให้เด็กได้ทดลองทำจริงประหนึ่งว่าเด็กได้ไปทำงานจริงแล้วจะเจออะไรบ้างนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นเกมจำลองทาง
ครับ ครับ ครับ
ทางบัญชีเนี่ยเราก็จะมีการให้เด็กตั้งบริษัทจำลองมาเราจะสมมุติรายการค้าเกิดขึ้นเด็กจะต้องทำอย่างไรเอกสารประกอบรายการมีอย่างไรบ้างลงบัญชีอย่างไรผ่านรายการบัญชีอย่างไรไปจนกระทั่งถึงออกงบการเงินอย่างไรรวมถึงจะส่งรายงานให้กับใครให้กับสรรพากรให้ยังไงเพราะฉะนั้นเด็กจะสามารถได้ฝึกประหนึ่งว่าตัวเองได้ทำงานจริง
อืม ครับ
นะครับระหว่างนั้นก็จะมีความสุขสนานในการที่จะต้องเอ้ยร่วมทำงานกับเพื่อนเป็นกลุ่ม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเรียนการสอนของเราจะไม่ได้จบที่ภายในห้องเรียนละ
พออาจารย์พูดถึงเกมแล้วนี่มันมีการแข่งขันไปในตัวด้วยไหม
ได้ครับก็คือเด็กก็จะมีการแข่งขันระหว่างกลุ่มหรือบางทีเราในในตอนสอบภาคปฏิบัติเนี่ยเราจะไม่นั่งสอบในห้องละ
ครับ อืม
เราจะเปิดหอประชุมเด็กจะต้องมีการแข่งกันว่าวันนี้รายการค้าเกิดขึ้นเอ้าใครทำรายการเสร็จก่อนเอารีบวิ่งไปส่งวิ่งไปส่งเสร็จเราก็จะเหมือนกับแข่งขันกันในแต่ละบริษัทนะครับ
ครับ หมายความว่านอกเหนือจากกระบวนการเรียน ในส่วนของเกมนี่มันเหมือนเป็นการแข่งกันด้วยเพราะว่าตอนปิดงบนี่มันโอ้
ใช่ใช่ก็จะมีการ
จำกัดเวลา
รวมถึงเวลาสิ้นสุดในแต่ละในแต่ในวิชาครับเราก็จะให้เด็กมา present ผลประกอบการของตัวเองนะครับก็เหมือนกับฝึกให้เขามีการ present นะครับด้วยฝึกฝึกในการทักษะในการนำเสนองานต่างๆนะครับด้วยนะครับ
ครับ แสดงว่าในส่วนของเกมก็น้องๆนอกเหนือจากกับวิชาที่ได้ได้รับรู้ละ ก็เอาวิชามาปฏิบัติจริง
ใช่
แล้วเกิดการแข่งขันเหมือนชีวิตจริงว่าธุรกิจมันต้องแข่งขันกันด้วย
อ่าครับใช่ใช่ครับ
นะครับก็จะได้มีโอกาส present นำเสนอก็ฝึกทักษะอื่นเพิ่มเติมไปด้วยและอีกเกมนึงนะอาจารย์อีกตัวหนึ่ง
ใช่ครับใช่ อีกเกมจำหนึ่งคือเราเรียกว่าเป็นเกมจำลองทางการสอบบัญชีซึ่ง เด็กบางคนที่เข้ามาในคณะบัญชีเองเนี่ยไม่ได้อยากทำบัญชีแต่อยากเป็นผู้สอบเพราะเด็กหลายคนบอกว่าผู้สอบนี่คือความฝันสูงสุดในชีวิตของการเรียนบัญชีครับบางคนอาจจะพูดว่ามันเป็นจุดสูงสุดของชีวิตการทำบัญชีก็ได้
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
เด็กกลุ่มนี้จะไม่ชอบการทำบัญชีแต่ชอบที่จะทำเป็นผู้สอบบัญชีรับอนุญาต
อ
เพราะฉะนั้นื
ม
เราก็บอกว่าโอเคเราก็จับอีกกลุ่มหนึ่งมาเรียนวิชา เกมจำลองทางสอบบัญชีโดยการที่เราจะให้เด็กได้
อ๋อ
acting ว่าตัวเองเป็นผู้ช่วยผู้สอบบัญชีกำลังจะไปปฏิบัติงานการสอบบัญชีเนี่ยมีสถานการณ์เกิดขึ้นอาจารย์ก็จะสมมุติเหตุการณ์เกิดขึ้นปุ๊บ
ครับ
ว่าจะต้องอ่า วันนี้เราจะตรวจลูกหนี้การค้าเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไรเราจะต้องไปขอเอกสารอะไรเราต้องทำเอกสารอะไรมีการจำลองเอ่อเป็นธนาคารเป็นไปรษณีย์ตอบไปรษณีย์ตอบกลับมาแล้วจะต้องทำอย่างไรรวมถึงจะจนกระทั่งทำกระดาษทำการอย่างไรเด็กแต่ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆ
ครับ อืม ครับอาจารย์
นะครับแล้วก็จะมีการแข่งขันกันอ่าเรียงลำดับกันอ่าใครจะเข้ามาขอเอกสารก่อนใครขอได้ขอไม่ได้ยังไงแล้วก็ทำกระดาษทำการแล้วก็ส่งอาจารย์ในเวลาที่กำหนดโดยที่อาจารย์เองก็จะมีสองท่านท่านหนึ่งก็จะทำทำทีเป็นเอ่อเป็นรุ่นพี่ที่จะให้เขาคำแนะนำในการทำกระดาษทำการ
นะฮะ ครับ
อีกอีกที่เหลืออีกประมาณ หกเจ็ด คนก็ตามในตอนสอบภาคปฏิบัติเนี่ยก็จะทำตัวเหมือนเป็นลูกค้าเป็นตั้งแต่เป็นธนาคารเป็นไปรษณีย์เป็น accountant รวมถึงเป็นเลขาเป็น เอ็ม ดี เราประหนึ่งว่า นักศึกษาเราที่เรียนวิชานี้ได้ไปปฏิบัติงานเป็นผู้ช่วยผู้สอบบัญชีจริงๆ
อืมถือว่าเป็นประสบการณ์โดยตรงที่ได้แบบนี้เลยฮะ
ใช่ครับ
แบบนี้เราใช้มากี่ปีแล้วอาจารย์
เออจริงๆวิชาเกมจำลองทางสอบบัญชีเองเนี่ยเพิ่งจะปรับเป็นวิชาได้สองปีแต่ก่อนหน้านั้นน่ะระหว่างนั้นเราได้มีการพัฒนามาประมาณสัก เจ็ดแปด ปีได้ส่วนถ้าเกมจำลองทำบัญชีเองเนี่ย ถ้าจะไม่ผิดเราขึ้นมาได้ ห้าหก ปีละ
ครับ
นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเราก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จแล้วจริงๆเนี่ยมีเด็กที่ผ่านผ่านทั้งเกมจำลองสอบบัญชีและเกมจำลองทางการบัญชีเนี่ยไปเป็นจำนวนมากแล้วแล้วเด็กส่วนใหญ่พวกนี้เนี่ย เสียงตอบรับดีมาก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้สอบบัญชีเองที่ไปเป็นผู้สอบบัญชีก็รู้สึกว่าตัวเองมีความมั่นใจมากขึ้น
ครับ
ในการทำงานจริง เหมือนประหนึ่งว่าตอนที่คุณครูซ้อมให้พวกเราซ้อมให้อาจารย์ซ้อมให้ในห้องเรียนเนี่ยเขาได้ซ้อมมือละ
ครับ
พอไปถึงข้างนอกเขามั่นใจในการทำงานมาก
อ๋อเพราะอาจารย์พูดถึงข้างนอกเนี่ยนอกจากเรียนในห้องแล้วเนี่ยน้องๆจะมีโอกาสไปฝึกงานหรืออะไรยังไงบ้างไหมบ้างฮะอาจารย์
เอ่อ ถ้าจะเป็นเด็กปีนักศึกษาชั้นปีประมาณปีสามปีสองปีสามเนี่ยเราจะเราจะพาไปดูงานนะครับเพื่อให้เห็นสถานประกอบการจริงเช่นไปโรงงานไทยเพรซิเดนท์ฟู้ดเพื่อไปดูเอ้ย
ครับ ครับ อ
กระบวนการผลิตเขาเป็นยังไงเอ๊ะเขามีขั้นตอนในการทำบัญชีอย่างไรบ้างหรือบางครั้งเราก็พาไปดูอย่าง
ื ม
ที่โรงแรมมาริออทพัทยาเพื่อไปดูธุรกิจที่มันมีรูปแบบใหม่ๆ
ครับ
หรืออย่างที่เราวางแผนไว้เนี่ยเดือนหน้าเราจะพานักศึกษาไปดูงานที่แหลมฉบัง เพื่อไปดูเรื่องของการทำ
ครับ
freight forwarder เพื่อจะดูว่าเขามีการขนส่งสินค้าอย่างไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ครับ
แล้วมีการบัญชีอย่างไรที่มีความแตกต่างกันอย่างกับบัญชีที่เรียนในห้องเรียนอย่างไร
อ
อันนั้นสำหรับเด็กที่ยังไม่พร้อมจะไป
ื ม
เอ่อยังยังไม่ถึงขั้นที่จะไปสหกิจ แต่หลังจากนั้นพอเด็กปีเด็กนักศึกษาอยู่ในปีสี่เทอมสองปุ๊บเนี่ย
ครับ ครับอาจารย์
เราจะมีโปรแกรมที่เราเรียกว่าสหกิจศึกษา
ครับ
นักศึกษาที่มีความพร้อม เราจะส่งไปสหกิจศึกษาโดยการไปปฏิบัติงานจริง ในสถานประกอบการจริงเป็นเวลา
ครับอาจารย์
สี่ เดือนหรือ หนึ่ง เทอม
ครับ
นะครับ นักศึกษาก็จะได้ฝึกงานในการทำงานจริงในบรรยากาศจริงๆละ
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเด็กจะพร้อมละที่เราเรียนความรู้มาหมดละพร้อมทำงานจริง
ครับ
ไปดูโลกของการทำงานจริงว่าเป็นอย่างไร เด็กส่วนใหญ่ที่ไปสหกิจศึกษา ส่วนใหญ่จะได้ทำงานต่อในสถานสถานสถานประกอบการที่ตัวเองไปสหกิจศึกษาเลย
อ๋อผมผมผมเริ่มเข้าใจละ
รวมถึง ครับ
ที่ตะกี้นี่ท่านคณบดีบอกว่าเด็กของเราจบไปเนี่ยอย่างน้อยภายในหกเดือนเนี้ก็คือได้ทำงาน
ใช่ครับจาก
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับจากสถิติที่เก็บมาเนี่ยประมาณ
ครับ
เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้ทำงานเลย
ครับ
แต่ไม่ใช่ แปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้งานนะครับ
ครับ
แปดเปอร์เซ็นต์ ที่คณะที่คณบดีท่านคณบดีพูดถึงนี่คือส่วนหนึ่งเป็นลูกเจ้าของกิจการเอง
อ๋อ ครับ
ทำงานกับในกิจการของตัวเองต่อ หรือบางส่วนเนี่ยอย่างที่คณะท่านคณิตบอกว่าไปเรียนต่อ
ครับอาจารย์
พวกนี้จะจะพร้อมจะไปเรียนต่อเขาจะไปเรียนต่อเลย เพราะนั้นส่วนใหญ่แล้วเกือบทั้งหมดของเราไม่เคยตกงาน
ครับอาจารย์อาจารย์แล้วในส่วนของการเรียนตะกี้พูดถึงแล้วพูดถึงเกมละ
นะครับ ครับ
พูดถึง simulator พูดถึงการฝึกงาน แล้วบรรยากาศในห้องเรียนตอนนี้การนั่งเรียนบัญชีมันแบบมันหดหู่ไหมอาจารย์มัน
ตอนนี้อาจารย์ของเราเองเนี่ยเป็นอาจารย์อาจารย์สมัยใหม่ค่อนข้างเยอะตอนนี้เรามีอาจารย์คณะบัญชีเราเนี่ยโดยโดยอาจารย์
ครับ อ่าฮะ
สี่สิบเก้า ท่านนะครับ เป็นอาจารย์ที่จบ ด็อกเตอร์มาจากทั้งเมืองไทยและต่างประเทศเนี่ยนะครับจบปริญญาเอกมาเนี่ย
ครับ
อออยู่ประมาณ สิบ สิบสาม ท่าน
ครับ
นะครับ ส่วนใหญ่อาจารย์พวกนี้จะเป็นอาจารย์สมัยใหม่
อ่าครับ
อาจารย์รุ่นใหม่ๆเพราะนั้นเขาจะเรียนการสอนการเรียนการสอนรุ่นใหม่มาจากต่างประเทศนะครับ
ครับ
เพราะนั้นเวลาเขามาสอนเนี่ยเด็กจะไม่เบื่อ จะมีการเล่าเคส
อืม
จะมีการเล่าสถานการณ์ หรือมีการ พัฒนาการเรียนการสอน ซึ่งอย่างที่บอกบางครั้งมันไม่ได้หยุดอยู่ในที่ห้องเรียน
ครับ
ก็จะมีการพาเด็กไปทำกิจกรรมบางสิ่งบางอย่าง เช่น เราบอกว่าเราเรียนวิชา corporate governance
ครับ
นะครับ เราพาเด็กไปทำ ซี เอส อาร์ เลย
อืม
ให้เด็กเห็นเลยว่า ซี เอส อาร์ มันคืออะไรไม่ใช่มานั่งเล่าให้เด็กฟังว่า
ครับ
ซี เอส อาร์ นะ อันนี้คือ ซี เอส อาร์ แต่ให้เด็กไปลองทำ
อ
เด็กบางบางส่วนก็จะไปทำด้วยตัวเองแล้วกลับมารายงาน
ื ม
แล้วบางครั้งเราก็จะมีพาเด็กไปเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเด็กจะเด็กจะเราจะไม่ได้สอนเด็กเพียงแค่แค่ในห้องเรียนให้เด็กรู้เรื่องเอ่อวิชาการอย่างเดียวละ
ครับ
เราสอนวิชาการใช้ชีวิตให้เด็กด้วย
อืมครับ
นะครับ
อาจารย์มาถึงตอนสุดท้ายละ ดูแล้วนี่สนใจอยากจะมาเรียน ผมต้องจบด้านไหนยังไงมาฮะถึงมาเรียนได้อาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยหลักสูตรของคณะบัญชีมหาวิทยาลัยหอการค้าเราเปิดมากเลยนะครับ
ครับ
ปกติแล้วเราบอกว่าเรียนปริญญาตรีทางการบัญชีจบม หก มาเรียนใช่ไหมบอกไม่ใช่แล้วครับ
ครับ
ปวช ก็เรียนได้นะครับ เพราะฉะนั้น
อ๋อครับ
เด็กม หก หรือปวช ไม่ว่าสายวิทย์สายศิลป์มาเลยเรามาเรียนได้
ครับ
เอาเด็กสายศิลป์บอกว่าแล้วคณิตศาสตร์ล่ะฉันไม่เก่งนะคณิตศาสตร์อย่างท่านอย่างที่ท่านคณบดีเรียนไปแล้วว่าบวกลบคูณหารได้ก็ได้แล้ว
อ่าอ่าฮะ อ
เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเก่งคณิตศาสตร์ที่จะเรียนบัญชีเลยตัวเลขมันเยอะแต่เครื่องคิดเลขหมดครับบวกลบคูณหารได้เรียนได้แล้วคอมพิวเตอร์ช่วยได้ทุกอย่าง
ืม ครับ คอมพิวเตอร์ช่วยได้ ขอแค่เข้าใจหลักการ
ใช่เข้าใจครับ
อาจารย์นอกเหนือจากหลักสูตรสี่ปีที่เรามีแล้วเนี่ยมีหลักสูตรอื่นๆอีกไหมครับในการเรียนบัญชี
โอ้มหาลัยหอการค้าเราคณะบัญชีมหาวิทยาลัยหอการค้าเราเนี่ยได้มีการปรับหลักสูตรขึ้นเยอะเพื่อจะตอบรับกับทุกๆคนว่าสามารถที่จะเข้ามาเรียนบัญชีได้นอกจากเด็กที่จบปวปวชหรือม หก แล้วมาเรียนปริญญาตรีสี่ปีแล้วเรายังมีเด็กที่จบปวส สามารถเข้ามาเรียนบัญชีปริญญาตรีบัญชีบัณฑิต
ครับ
โดยใช้เวลาการศึกษาอีกประมาณสองปีครึ่งเราก็เรียนได้
อืม
มาเรียน on campus ก็ได้หรือบอกว่าเด็กปวจบปวสฉันทำงานอยู่อยากแต่อยากเรียนเนี่ยจะทำยังไงดีเรามีหลักสูตรนอกเวลาทำการ
ครับ
สามารถมาเรียนได้ในวันเสาร์อาทิตย์นะครับใช้เวลาเรียนประมาณสองปีครึ่งจบเช่นกัน
อ
รวมืถึง
ม
คนที่จบปริญญาตรีสาขาอื่นมาบอกเออจบ
ครับ
อ่าอย่างลูกศิษย์ผมบางคนจบนิติศาสตร์มาเป็นทนายความอยู่อยากรู้เรื่องบัญชีหรือบางคนจบพยาบาลมาจบเภสัชมาจบเทคนิคการแพทย์มาที่บ้านมีธุรกิจอยากรู้เรื่องบัญชีจังแต่ไม่มีเวลามาเรียนในวันปกติแล้วฉันก็จบปริญญาตรีมาแล้วมาเรียนสี่ปีอีกคงเหนื่อยแย่เลย
ครับ ครับ
เรามีหลักสูตรต่อเนื่อง
ครับ
นะครับไม่ใช่เรียกหลักสูตรต่อเนื่องหลักสูตรนอกเวลาทำการใช้เวลาเรียนอีกประมาณสองปีครึ่งโดยเทียบโอนวุฒิปริญญาตรีที่ได้มาแล้วนะนะครับเอามาเทียบโอนเรียนเฉพาะบัญชีอีกสองปีครึ่งจบได้ปริญญาตรีบัญชีบัณฑิตที่สภาวิชาชีพรับรองเช่นกัน
ครับ อืม ครับ
นอกจากนั้น
ครับอาจารย์
เราตอบทุกหลักสูตรคือบางคนบอกไม่สะดวกที่จะมาเรียน on campus ทำยังไงดี
ครับ
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยมีหลักสูตร e-learning บัญชีบัณฑิตทางไกลผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์สามารถเรียนอยู่ที่บ้านได้
ครับ อื ม ครับ
สามารถเราสร้างบทเรียนขึ้นมาเรียนอยู่ที่บ้านได้โดยเรารับเป็นเป็นลักษณะของเอ่อ ปริญญาตรีต่อเนื่องมานะครับคือจบปวส เรียน e-learning อีกสองปีถึงสองปีครึ่งจบได้ปริญญาตรีบัญชีบัณฑิตเหมือนกันหรือจบปริญญาปริญญาตรีมาแล้วจากมหาวิทยาลัยอื่นนะครับเรามาเทียบโอนหน่วยกิตแล้วเรียนเฉพาะวิชาบัญชีเพิ่มเติมอีกประมาณสองปีถึงสองปีครึ่ง
ครับ ครับ
ก็จบปริญญาตรีบัญชีบัณฑิตเช่นกันเป็นหลักสูตรที่มหาสภาวิชาชีพบัญชีรับรองเช่นกันเพราะนั้นเราตอืบทุกหลักทุก
อ ม
ทุก ทุกวิชาชีพทุกสาขาที่พร้อมที่อยากจะเรียนบัญชีนะครับมหาวิทยาลัยคณะบัญชีมหาวิทยาลัยหอการค้าเองเราพร้อมครับผม
ครับ ครับโอ้โหอาจารย์วันนี้ถือว่าได้ข้อมูลครบถ้วนและเท่าที่ดูหลักสูตรอาจารย์ค่อนข้างยืดหยุ่นและปรับเข้ากับ นักเรียนนักศึกษาค่อนข้างค่อนข้างมากนะครับถือว่าวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลย
ครับผม ได้ครับผม
ไว้มีโอกาสพูดคุยกันใหม่อาจารย์ครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ได้ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับเคล็ดลับความสำเร็จในการเรียนบัญชีนะคะก็คือสำหรับของลูกปลานะคะสำหรับของพี่ก็คือหนึ่งก็คือตั้งใจเรียนในห้องเรียนค่ะว่าคิดว่าการตั้งใจเรียนในห้องเรียนเวลาสอบอะค่ะเราไม่จำเป็นต้องมาทบทวนเนื้อหาให้แบบเยอะแยะมากมายเลยถ้าเราเข้าใจเรียนบัญชีที่สำคัญคือความเข้าใจค่ะไม่ได้เรียนเหมือนท่องจำท่องจำค่ะแล้วก็คือ อีกความสำเร็จหนึ่งอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ประสบความสำเร็จก็คือการทำกิจกรรมอื่นควบคู่ไปด้วยกิจกรรมของคณะค่ะอย่างลูกปลาก็จะเป็นประธานชมรมการบัญชีลูกปลาคิดว่าการทำกิจกรรมตรงนี้ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตและทำงานร่วมกับผู้อื่นสามารถช่วยในด้านนี้เยอะเลยค่ะ
ต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเป็นอย่างมากนะครับที่ให้โอกาสเรามารีวิวในวันนี้ น้องๆสามารถติดตามการรีวิวในสาขาอื่นๆ ได้ทาง AdmissionPremium ดอท คอม มีความสุขกับการเรียนรู้ สวัสดีครับ